อ่าทดลองดูอีกรอบหนึ่งโดยการเชื่อมทองแดงเข้าไปนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับใช้ อะไรตาล
มาอุด
กาวมหาอุดนะครับได้ปีหนึ่ง อ่า ไปดูรอบนี้นะครับจะยังไง จะมีตรงไหนรั่วอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะข้างใน
เอออ่ะ อ่ะประกบเลย หรือเป็นครั้งที่ร้อยแล้วใช่ไหมตาล
ครับผม
นี่ โอ้ช่างทีนะครับ วันนี้งานเยอะนะครับนี่สังเกตดูนะครับมือไม่ว่างเลยนะครับนี่ โอ้ โยมเขาเลยนะครับ
รู้สึกจะลมเข้าบ่อยๆ
เอาสตาร์ท ไม่รั่วแล้วใช่ไหม อ่าทีนี้ถ้ารั่วอีกรอบ เปลี่ยนถังใหม่เลยครับ อ่ะทดสอบไปช่างใหญ่ ไม่วูบไม่วีบอะไรหรอกเนาะ อ่า เจ้าซูโมเอ็กนะครับปัญหาซ้ำๆเดิมๆซากๆนะครับน้ำเข้าถัง ถังขึ้นสนิมถังรั่ว ปั๊มติ๊กเสีย โอเคไหม เออ นี่ปัญหาเยอะนะครับ ปั๊มติ๊กเสียปั๊มติ๊กสกปรกนะครับเนื่องจากว่าน้ำเข้า ดินเข้าโคลนเข้านะครับโอ้ปัญหาเยอะนะครับ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คอยดูนะครับว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ เอาถังไปเชื่อมนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ